สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสาวน้อยโซดาพาเพลินค่ะทุกคน สาวน้อยโซดาพาเพลินผมสวยมีคะ ผมสวยมากเลยค่ะใครทำให้คะทรงนี้
ป้าตุ่น
ทรงนี้ใครทำให้คะ
ป้าตุ่น
อ่ะวันนี้โซดาพาเพลินนะคะจะมาพาทุกคนเพลินเรื่องอะไร มาดูกันมาดูกันสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่ทุกคนนะคะมานะคะดูโซเดียมนะคะเอ้ยไม่ใช่โซดา <laughs> สวัสดีค่ะคุณกิฟต์สวัสดีค่ะนะคะพี่ปูแสนสวยของเรามาแล้วสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะโซดานะคะมา vacation นะคะมาปิดเทอมนะคะที่นะคะที่ไหนลูก กรุงเทพนะคะเดี๋ยวมาไม่กี่วันนะคะก็จะไปเปิดเทอมที่เชียงรายแล้วนะคะวันนี้นะคะมาพาเพลินอะไรคะ คุยกับท่านผู้ชมดีคะ
แต่งหน้า
คุยกับท่านผู้ชมดีคะ
โอ้ย
หนูก็พูดสิคะ
พูดไม่กล้า
แต่งหน้า
เร็วอาจจะทาอะไรให้คุณป้าก่อนสวัสดีค่ะนะคะนี่นะคะโอ้โหทุกคนนะคะมาดูโซดาพาเพลินกันใหญ่เลยนะคะ
ป้าตุ่น อย่าเรียกหนูชื่อนี้
อ้าวให้เรียกชื่ออะไรคะ
เรียกปก
โซดาสาวสวย
ไม่เอา
รวยหลายล้าน
ไม่ใช่ ปกติก็ได้
อ๋อหนูดาสวัสดีค่ะนะคะหนูดามาเจอกับโซดานะคะวันนี้นะคะปะทะกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณกุ้งสวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะ
ทาอะไรก่อนอ่ะ
ทากันแดดก่อนเลยค่ะ
กันแดด
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะหน้าของคุณป้านะคะทาเซรั่ม Hyapure ไปแล้วนะคะ
อันนี้ใช่ไหมกัน
ใช่แล้วค่ะทาเลยค่ะ ให้ผู้ชมดูด้วยเป็นยังไงไหนทำแบบบล็อกเกอร์เลย
บัคเกอร์คือ
ที่เขาทำแบบเนี้ย นี่นะคะกันแดดนะคะทำ โอ้โหนะคะกันแดด Hyapure ค่ะทุกคนสาวน้อยโซดาผิวงามแต๊ ผิวงามแต๊นี่ตุนทาตัวนี้ไปแล้ว นะคะ
แล้วตัวนี้
ค่ะ ทาตรงไหนบ้าง ไหนบอกท่านผู้ชมสิคะ
มานี่จำอะไรไม่ได้หนูไม่อยากอ้าปาก
ก็ไม่ต้องอ้า
แล้วหนู
หุบปาก วาย
โอ้ยโอ้ยขอโทษ ได้ยินไหม
ได้ยิน
นี่ตรงหน้าผากนี่เลย เย้
กันแดดตัวนี้นะ
หมดแล้วเหรอ
ไม่หมดลูกกันแดดตัวนี้นะคะทุกคนเป็นกันแดดที่นะคะผสมรองพื้นด้วยนะคะมาดามเกตมาแล้วสวัสดีมาดามเกตหน่อยค่ะ
มัน
นะคะมาดามเกตนะคะ ก็มีลูกสาวแสนสวยแบบนี้เลย
รู้จักเขาชื่อรู้จัก
ชื่อมาดามเกตรู้จักด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆอ้
ไม่ใช่ รู้จักเขาได้ยังไง
าวรู้จักสิเขาแสนสวย
อ๋อ
นะคะรู้จักสิคะ
ป้าตุ่มมันโอ๊ย ใกล้ๆมาเป็นป้าตุ่ม
<laughs> นะคะวันนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวน้องนิชานะคะอีกหน่อยก็จะนะคะแต่งหน้าแข่งกับคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ ถูกต้อง
เยอะไหม
ไม่นี่แหละกำลังดีเลยอ่ะ นะคะทาตรงไหนบ้าง
คนพม่าเลย
<laughs> สนุกนะคะสนุกนะคะ กันแดดหน้าเด็กนะคะกันแดดไฮยากันแดดหน้าเด็กหน้าเด้งนะคะ
ป้าตุ่นน่ะทำไมไม่แต่งให้หนูก่อน
<laughs>
ป้าตุ่นไม่ชอบเหรอ
ป้ายังไม่สวยไงป้าต้องสวยก่อน แล้วคาโซดาค่อยสวยทีหลัง
ป้าต้องสวย แก้ยังไงคะแก้ยังไง
เด้งยังคะ หน้าเด้งยังคะ
หนูไม่ใช่ใหญ่ เด็กมากเลย
<laughs> ทำไมทาอยู่ข้างเดียวอ่ะ
ก็ข้างนี้ก็ถ่ายแล้วจ้ะ อุ้ย ถ่ายอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
<laughs>
เพราะตูนะมันเหลืออยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มาดามเกตหัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าน้องโซดาน่ารักโอ้โห
ไข่
มาดามเกตบอกน้องโซดาน่ารักเอ้ยน่ารักจริงป่ะเนี่ย น่ารักหรือหน้าตรึบ
ก็ตูมันเหลืออยู่
อ่ะทาให้หมดทาฝั่งนี้ด้วยดิฝั่งนี้ไม่ทาเลย
อ่ะ
คอทายังคอ
ลืมอีกแล้วอ่ะ ป้าตุ่นน่า
ทาคอด้วยนะคะทุกคนใครแต่งหน้านะคะอย่าให้หน้าลอยนะคะ
หน้าลอยหน้าลอยก็คือ
ก็คือคอดำแล้วก็หน้าขาว
คอดำแล้วก็หน้าขาวไม่สวย
ถูกต้อง ต้อง หน้าคอขาวหน้าดำใช่ไหม
สวย คอขาวนะ
<laughs>
ไม่ใช่เลย
ต้องหน้าขาวแล้วก็คอขาวถูกต้ม
คอ ถูกต้ม
<laughs> ถูกต้อง
ไม่ใช่ถูกต้ม
ไม่ใช่ถูกต้มนะคะ
น้องโซดาน่ารัก
น่ารักจริงเปล่า น่ารักจริงไหมโอ้โหทำไมป้าเยินอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมป้าหน้าเยินอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูป้า
ป้าตูนยังไม่ได้แต่งหน้าคือแบบ
<laughs>
ทำไม
เดี๋ยวป้าดูกระจกสิ นี่ป้าให้แป้งนี้
อ๋อรู้สึกว่า
นี่ป้าจะให้แป้งนี้โซดาไปเอาเปล่า อย่างดีเลยเก็บไว้เก็บไว้
น่าทานสวยอมแผล
นี่นะคะ ไปกันหมดแล้ว
เราก็จะวางไว้ตรงนี้เนาะ
เขากลัวโซดาเขาหนีไปกันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ เพราะว่า ตายฉันจะสั่งให้ใคร ป้าตุ๊กตาไม่เข้ามาเหรอ
น้องมุกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีค่ะนะคะนี่นะคะ
รู้สึกว่าไฮไลท์ที่มันทา
นี่นะคะใครสนใจนะคะกันแดดตัวนี้นะคะทักน้องมุกทักคุณปลายฟ้าไปเลยค่ะ นี่นะคะทักคุณปูไปเลยนะคะคุณปูนะคะชื่อปลายฟ้าสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ใครมาอีก โซดา
หนูชื่อโซดาโซดามาทำอะไรคะ น่ารักมากเลยโอ้โห ชมด้วยขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ
หนูคิดว่า
ว่า
ที่ทาตาสีดำอันนั้นมันคืออะไร เนี่ย
มันก็คืออายไลเนอร์
อายไลเนอร์ที่มันเป็นแหลมๆมันต้องทาตามที่อยู่ตรงขนตา
ใช่ ถูกต้องมันต้องทาขอบที่ติดกับขนตา
ใช้เลยนะคะ ต่อไป
ยังไม่ได้ทาตาให้ป้าเลย
ทาตากันค่ะ
อ่ะทาตาก่อน
อู้ใครกดอะไร
<laughs> ขอบคุณนะคะโอ้โหนะคะทาตาก่อนนะคะ
ตา ทาตาสี
ใช้นิ้วเลยลูก
นิ้ว
เพราะว่าไอ้นี่ อันนี้มัน ไม่มัน
หรือว่าใช้อันนี้
ใช้นั่นก็ได้ อ่ะ
แต่ที่จริงอันนี้มันคือแบบ เดี๋ยว อายไลเนอร์นั้นเหรอหรือว่าอะไร ไม่สวยอ่ะ สวย
สวยไหม
สวยป้าตื่นเป็นช่างแต่งหน้าเหรอเนี่ย ซื้อเครื่องสำอางมาเยอะขนาดนี้เลย มีใครมาอีกคนแล้วคะ
นี่แหละโชคดี ไหนทักซิอ่า
สวัสดีค่ะ
นออกหรือยังลูก อ่านซิ
ฮะ
อ่านซิเขาเขียนอะไรบ้าง
ใคร
<laughs> ช่างแต่งหน้ามือโปร ใช่เปล่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวริศราโอ้โหชื่อเพอมาก
โอ้ลิสระ หนูก็จะทาตา โอ้โอ้
โซดาพาเพลิน <laughs> เขาบอกเขาไม่ชอบชื่อนี้นะคะ มันเลยไปเปล่าลูก
ทาให้เหมือนลูกแก้ว
แกล้งป้า
โอ้เลย
แกล้งป้านะ
ขอโทษค่ะ คือแบบสีชมพูไหม ชอบไหม ป้าตุ๋ยชอบการไลฟ์มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แบ่งปันนะคะว่าเรานะคะให้เด็กเขามีจินตนาการให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะคะอย่าไปห้ามเขานะคะว่าอย่าทำยังเด็กอยู่นะคะทุกคนก็เคยเห็นแล้วเนอะว่ามีน้องคนหนึ่งที่นะคะแม่เขาสนับสนุนตั้งแต่3 ขวบ แต่งหน้าได้ตั้งแต่3 ขวบนะตอนนี้โกอินเตอร์ไปแล้วนะคะ
โกอินเตอร์
เป็นช่างแต่งหน้านะคะ
เขา
ระดับโลกไปแล้วอ่ะ
โอ้จริงเหรอ
เขาดูตามนี่แหละ YouTube นี่แหละแล้วเขาก็ทำตามแล้วเขาก็ทา
เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็
อย่าปิดกั้นจินตนาการเหมือนลูกสาวเลยค่ะ8 ขวบแต่งหน้าเองได้แล้วค่ะเด็กสมัยนี้เก่งทุกคนเลย
ฮะ หนูเจ็ดหนูเจ็ดหนูเจ็ด
ตบมือ ไม่ลูกเขา
อ๋อ
ลูกพี่เขา
นั่นใครอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่กบแสนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าปิดกั้นจินตนาการของเด็กๆนะคะเด็กๆนะอย่างตอนที่ตุนเป็นเด็กอะชอบที่จะเต้นไม่เชื่อถามแม่ได้เลยนะแม่เนอะหนูนี่นะขา
ฮะ นี่ค่ะต่อไปทาลิปอันนี้เนาะ
แบบว่า
อันนี้เขาเอาไว้ทา
ชอบเต้นชอบร้องเพลงมากแล้วก็ไปฟอร์มทีมนะคะ
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
เอาน้องอะไรมาเป็นทีมเลย
นี่ค่ะ
อาทา
ลิปตัวนี้
เดี๋ยว ป้าไม่มีคิ้วเลยเอาคิ้วให้ป้าก่อน
อ้าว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 งงไปหมดแล้วเรา
อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะลูกสาวกี่ขวบแล้วคะ
เจ็ด
ไม่ลูกสาวของพี่ก็
เออไม่ใช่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 โอ๊ย
คนนี้7 ขวบนะคะแสนรู้
คนนู้น
แสนรู้มากเลย <laughs> แสนรู้ใช้กับ
อ้าวแม่นกไปทำที่ไหนอ่ะ
แสนรู้ใช้กับอะไร แสนรู้ใช้กับ
เดี๋ยวผมก่อน
<laughs> ใช้กับอะไร
รู้ไหมทำไมผมหนูถึงเหม็น
ทำไม
ตอนที่อยู่เชียงรายอ่ะ พี่เจนชอบกัดผมหนูตลอด
แล้วน้ำลายมันก็เลยมาโดนใช่ไหม
คือแบบตอนนั้น
นี่ที่เนี่ยผมหอมเลยอ่ะเนี่ย หอมมาก
หอมอยู่
เฮ้ยวันนี้หอมมากเลยอ่ะ เฮ้ยวันนี้ใครสระให้ นั่นแหละค่ะแรงบันดาลใจของลูกสาวเลยโอ้เห็นไหมเห็นไหม อะทาคิ้วลูกทาคิ้ว
ใครมาอีกคนแล้ว ไม่มี ทำไมคนติดตามป้าตุ่นเยอะ
ก็บอกแล้วว่าคนดัง
คนดัง ป้าตุ่นคนดัง
<laughs> คนดัง พูดดังๆก็เลยดัง <laughs>
ให้พูดดังๆ
แบบว่าเขาชอบอะไรเราก็ส่งเสริมเขาเนอะ
เดี๋ยวนะ
เขาชอบอะไรเราก็สนับสนุนเขาเนอะ
รู้สึกว่าเพลงตอนนี้ไม่มาแล้วนะ
เพลงไปไหนคะเนี่ย
อยู่นู่น
<laughs> ชาร์จแบตอยู่ใช่ไหมคะโอ้โหได้คิวแล้วค่ะทุกคน
สวย
แสนรู้
<laughs>
<laughs> พี่กบบอกว่าแสนรู้ใช้กับแมวค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่วันสวัสดีค่ะพี่วันแสนสวยนะคะพี่วันเขามีหลานสาวสวยมากๆเหมือนกันนะคะเป็นเพื่อนโซดาได้นะคะเดี๋ยวหน่อยโซดาก็จะมี เขาเรียกอะไรเพจ เป็นของตัวเอง Facebook เป็นของตัวเองโอ้โหโอ้โหนะคะ
ฮะ
นางก็จะแบบว่าลบเราให้เล่น
ฮะ ป้าตุ่น
TikTok
ป้าตุ่นเดี๋ยวก่อน
จ๋าได้คิ้วมาแล้วนะคะอันนี้นางทาให้นะคะ
ป้าตุ่น
อะไรลูก โอ้โห หน้าหัวล้อมาเต็มเลย <laughs> แสนรู้ใช้กับแมว ลูกสาวชื่อปลายฟ้า8 ขวบโอ้
8 ขวบ
นะคะ
โอ้ย
น้องปลายฟ้า
เพลง
นะคะแล้วก็น้องโซดานะคะรู้จักกันไว้ได้
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวไม่เปิดเลย
โดนยายว่าอีกแล้วนะคะว่าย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 
<laughs> อย่าโดนอย่าโดน เหลือปากค่ะลูกค่ะทาปากให้ป้าด่วนค่ะ
ปาก ปาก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 
ป้าจะต้องหน้าไม่ซีดนะคะ <laughs> ป้าจะต้องปากแดงนะคะเดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะคะเหมือนหลานสาวเลยชอบแต่งหน้าสนับสนุนเขาเลยนะคะ
คิ้ว นี่นะคะ เราจะทา
อันนี้สีส้ม
สีส้มแล้วก็จะทาไปตุ่น
ใช่แล้ว
อันนี้คือที่ป้าตุ่นซื้อไป
ใช่ที่เซเว่น
หนูซื้อมาแล้ว
แล้ว
แต่มันไปลิฟต์มาเนี่ย
เดี๋ยวป้าให้อันนี้โซดาสีส้ม
8-9 บาท แพงกว่าของป้าตุ่นอีก
ทา
ป้าตุ่นอยู่ดิอ่ะ
สีอะไรคะเนี่ย
สีส้ม หนูพูดไม่ชัดอ่ะ ป้าตุ่นรู้สึกว่าตอนนี้ป้าตุ่นจะแจ่มมากอะ
แจ่มไหมคะทุกคน
ไม
ไหนถามพี่ที่ดูดิ
ไม่มีค่ะ ออกไปหมดแล้ว จริง
นู่นตั้ง5 คน หลอกป้า
รอ
โกหกป้าได้ไง
โอ้กดเยี่ยมด้วย
โซดาซ่าไหมคะ
ไม่ ไม่
โซดาลูกเลอะ
แม่ มันเปื้อนตรงนี้
แล้ว เอาไหม เลอะก็เดิม เลอะก็เดิม
ป้าตุ่นแม่มาก
อ้าว สวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะทานี้ข้างในเนาะ
ให้เขาได้ลองทำเนาะ
ทานี้ข้างใน
โอ้โหนะคะนางรู้ด้วยนะคะว่ามีข้างนอกข้างในนะคะนางเลิศมากเอาสีนี้สีเข้ม
สีเข้มเหรอ
นี่สีเข้ม นี่เก็บ
ทำไมลิปปั๊บ
เล็บ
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 นี่
ผมเธอน่ะไม่เอาผมอ่ะ
เอาให้ป้าตุ่นกินลิป ป้าตุ่นนะอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
สวยแล้วพอแล้วสวยแล้วโซดาพูดเก่งจัง แจ่มมากโอ้โหย โอ้โหโซดาพูดเก่งจังพูดเก่งจริงเปล่า
ไม่
พูดเก่งจริงไหมคะ
อันนี้อะไร
โอ้โห นี่
อุ้ย
มีคนเปิดเพลงให้ด้วยเหรอฮะดูเดี๋ยวดูดีเจทุกคนดูดีเจ
ห้ามฟัง ห้ามฟัง
ฟังไม่เป็นไร
ห้าม
ดูดีเจก่อนนะคะทุกคน ดีเจเขินเลยนะคะดีเจเขินดีเจวันนี้โอ้โหรับซับรัวๆเลยนะคะ
ฮะเขาไม่ให้เปิดเพลงนี้ไม่ใช่หรอตอนไลฟ์สดอ่ะ
happy ไหมคะ เปิดได้ทำไมเออจริงด้วย
เขาห้ามเปิด
แม่เปลี่ยนเออใช่เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เออ
เลยก็
ทุกคน เดี๋ยวบอกพี่ๆป้าๆนะอาหน่อยซิบอกว่าเพลงที่เปิดต้องระวังด้วยนะคะเวลาไลฟ์สด เพราะอะไรลูกเพราะโดนอะไร โดนอะไรลูก
โดริตสิ อันนี้คืออะไร
ทาแก้มทาเลย
โอเค
สวยๆนะ
คิวคือมันคือกล่อง
และเดี๋ยวโซดาทาแต่งหน้าให้ตัวเองนะ
โอเคค่ะ
เออป้าไม่แต่งให้นะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ป้าอยากรู้ว่าโซดาจะแต่งสวยหรือเปล่าแต่งให้ตัวเองสวยเปล่า พอแล้วขยี้ซะ ขยี้ซะ หน้าเกือบแหกเลยขยี้ซะแสบหน้าเลยดีเจวัยรุ่นมากค่ะ
เจอรุ่นเนาะ
ทาข้างบนข้างบนข้างบน
เอ้ยเอ้ย
ถ้าทาข้างล่างอ่ะมันจะดูแก่ต้องทาข้างบน
เอ๊ะ
โอเคไหมโอเคแล้วพอแล้ว
ต่อไปตาหนูนะคะ
แต่ ดีเจหรือเจดี
เจดี
สวัสดีค่ะคุณเพนนะคะพี่เพนแสนสวยของเรานะคะสวัสดี
สวัสดีแล้ว
สวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะพูดด้วย นะคะ สาวน้อยโซดาจากเจียงไฮ้
ต่อไป หนูไม่อยากใช้ครีมมันนั้นน่ะที่มันเป็น
จากเชียงรายเนาะ อ่ะหนูจะเริ่มจากอะไร อ่ะหนูทาเลยค่ะแล้วก็แนะนำด้วยว่าคืออะไรบ้างอันนี้เซรั่ม
อันนี้เหรอ
Hyapure ทาแล้วหน้าเด้งหน้าเด
ทำไมมันเหลือ
<laughs>
ป้าตุ๋ยใช้ไปเยอะมาก
ใช้เยอะแล้ว ทำยังไงคะ
ป้าตุ๋ยซื้อมาจากไหนอ่ะ
ป้าตุ่นเป็นตัวแทนค่ะ ทาเลยค่ะ
เอ้ย
โอ้โหนี่ดูป้าหลาน
เอ้ย เยอะ
<laughs> ทาเลยรีบทาหลับตาหลับตาแล้วก็รีบทาเร็ว ป้าช่วย
ป้าตุ๋ย
หลับตาหลับตา นี่นะคะวิธีการทานะคะทาแบบนี้นะคะยกขึ้นนะคะนะคะยกขึ้น
ป้าตูนะ เพื่อก็หมดแล้วเนาะ ก็เนาะ
อร่อยไหมลูก
ขม
พอ
ขม
มันทาได้ปากก็ทาได้
ต่อไปใช้
นี่นะคะเซรั่ม Hyapure นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น
หาครีม
สนใจสั่งนะสนใจสั่งคุณกบคุณวันได้เลยนะคะ
ต่อไปครีมทาหน้า ต่อไปทาอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกันแดดเดี๋ยวป้าบีบมาให้แล้วเดี๋ยวโซดาทาเอง
เมื่อกี้หนูบีบได้ไหม
ป้าเก่งป้าบีบให้เยอะๆ
โอ้ป้าตุ่น
ไป นี่นะคะทุกคน
มันเหมือนตัวอะไร
เป็นกันแดดที่สามารถนะคะรองพื้นไปในตัวได้ด้วยนะคะทุกคน
พม่า
โอ้โห หม่อง <laughs> มาจากหม่องไหนคะ
ป้าตุ่น
<laughs> ทาตรงนี้เยอะๆทาตรงจมูกด้วย จมูก
จมูก ตัวตลกมาแล้ว
นะ แล้วเกลี่ยให้ทั่ว
หนูจะเกลียด
สนใจนะคะทักคุณกมลเนตรนะคะทักนะคะตุ่นก็ได้ทักแม่วันก็ได้ทักคุณกบก็ได้นะคะใครสนใจ
ใช่สนใจ
โอ้โห สวยเลยค่ะ เวลาทาขึ้นข้างบนทาขึ้นข้างบนป้าสอน ถูกต้อง
เฮ้ย
ทาขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะเกลี่ยง่ายไหมคะลูก
ง่าย
เกลี่ยง่ายมากนะคะแล้วก็ปรับสภาพผิวด้วยนะคะใครที่แบบมีฝ้ากระจุดด่างดำเขาจะปกปิดไปให้ด้วยในตัวเลยนะคะนี่นะคะนางแบบของเรานะคะ
ไม่ใช่ป้าตุ่นนะ
นางแบบของเรานะคะ import นะคะมาจากนะคะ เชียงรายนะคะแล้วเดี๋ยววันจันทร์ใช่ไหมคะลูกวันจันทร์หรือวันอาทิตย์
จันค่ะ
วันจันทร์นี้ก็ต้องกลับแล้วนะคะแล้วนั่งเครื่องบินหรือนั่งอะไร
อุ้ย ปิด
นั่งอะไรคะนั่งเครื่องบินหรือว่านั่งรถทัวร์
หรือเปล่า เครื่องบิน
โอ้ นางนั่งเครื่องบินตั้งแต่อายุ7 ขวบนะคะทุกคนไฮโซมากๆ
เดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้น รอบนี้นะคะก็จะเป็นรอบที่4แล้ว
โอ้ รอบที่4แล้วปรบมือนะคะนางนะคะเก่งมากๆนะคะ7 ขวบเท่านั้นนะคะได้นะคะขึ้นเครื่องบินแล้วรู้ไหมว่าผู้ใหญ่บางคนเนี่ยกลัวเครื่องบิน
หนูรู้เลยใคร
โอ้ ใคร
ป้าน้อยไม่เคยนั่งเครื่องบินเพราะว่าป้าน้อยกลัว
<laughs> แฉป้าน้อยนะคะป้าน้อยมาดูจะต้องฮาหนักมากแล้วก็อาจจะแบบว่าแอบหยิก
ใช่นะคะจริงนะคะ หยิกคือ
<laughs> ก็แบบว่าเมาเขาไงสวัสดีค่ะคุณพิมพิชชาโซดาสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มานะคะอยู่กับเด็กๆอยู่กับสาวน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่เขานะคะ
สวัสดีไปแล้ว
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความรักความชอบที่กล้าที่จะแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะแต่งหน้า
จินตนาการ รู้สึกว่าเพลงหายไปอีกแล้ว
ปล่อยเขาเถอะค่ะลูกเดี๋ยวป้าร้องให้ฟังเพราะว่าถ้าเราเปิดแล้วเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์
หมดแบตมันหมด
แล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ด้วยนะ
ทุกคนน่าจะไม่
อยากได้เพลงอะไรเดี๋ยวป้าร้องให้
เลิกคุยแล้ว
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอ
หยุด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 
เดี๋ยวมันขึ้นต้นว่าอะไร
ไม่เอาไม่ร้องนะคะ
อ้าว ทำไมไม่ร้องอ่ะลูก
คือเพลงนี้คือแบบ
อยากลอง <laughs> คือแบบว่าแบบว่าแบบว่า
ว่าป้าตุ่น
แบบว่าแบบว่าอาทาเลยค่ะ
คือแบบมันร้องไม่ได้
<laughs> เขาหัวเราะมาเต็มเลย พี่วันหัวเราะเต็มเลยเหมือนลูกเหมือนหลานสาวเลยใช่ไหมคะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะหลานสาวนะคะ
ใครอ่ะ โอ้ยทำไม่เป็นอ่ะ
มาเดี๋ยวทาให้ มา ป้าทาให้
เอาสีนี้สองสี สีพูกับสีทอง
รับตา อู้หูสวยมาก ตายแล้วแต่แล้วสวยอะไรขนาดนี้หลานใครเนี่ย โอ้โห นี่โซดาดูแค่สีชมพูก็สวยแล้วอะจะเอาอีกไหม
ไม่เอา
ดูแค่สีชมพูก็สวยแล้วดู สวยมากๆโอ้
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
เลิศค่ะ
ลิปเนาะ
ลิปสีนี้เลยค่ะ
สีส้ม
สีส้มนะคะนี่แล้วกลิ่นมันก็เป็นส้มๆด้วยแหละ
เดี๋ยวทาเอง เมื่อเดี๋ยวหนูทา
ทาเอง ทาเอง
คือแบบเมื่อกี้
แล้วเดี๋ยวป้าจะให้หนูดูนี่ดูอันนี้
ดูอันนี้โอ้
อย่าทำเดี๋ยวหก เดี๋ยวหก
คือแบบมันแตกแล้วใช่ไหม
ใช่ ดู ดูนะคะทุกคนจับจ้องที่ปากเลยนะคะ นี่นะคะดูเทคนิคการทานะคะ โอ้โหเป็นไงคะโอ้โหดูการเกลี่ยดูการเกลี่ยโอ้ยนะคะดูการปาดนะคะ สวยมากนะคะเป็นเด็กอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ โอ้โหเป็นไงคะ ช่างแต่งหน้ามืออาชีพยังอายเลยนะคะ
อายใคร
โซดาพาฮานะคะป้าตุลร้องไห้ทุก <laughs> อ๋อป้าตุลร้องได้ทุกเพลงเลย ป้าตุลมั่วทุกเพลงเลยนะคะ
ใคร ถ้าดู
โอ้โหสวยมากเลยว้าวนี่และเดี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะปิด เสร็จแล้วเราต้องมีสีเข้มๆข้างใน ทำแบบอ้ำนะคะทุกคนเราจะแบบว่าแต่งธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะต้องเป็นอ้ำนะคะ
สีเข้มอันไหนอ่ะ
อ่ะโอเคถูกต้องสีนี้เลยค่ะลูกทาข้างในค่ะ อ้าปากซะท่านผู้ชมกลัวเลย <laughs> ท่านผู้ชมหลอน
ไม่ใครนะ
สวัสดีค่ะคุณเล็กสวัสดีค่ะนะคะหลานยาเดี๋ยวมันหก
สวัสดี
ป้าบอก เร็วเร็ว เร็ว <laughs> ได้
แล้ว
สวัสดีค่ะเขายังเลยสวัสดีค่ะก่อน
แป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากๆเลย
ฮะเมื่อกี้หนูสวัสดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้สวัสดี อันนี้ป้าให้นี่เอากลับบ้านได้นี่แล้วก็อันนี้
ทาคิ้ว
ใช่นี่เดี๋ยวป้าจะทาคิ้วให้นะคะแล้วเดี๋ยวอันนี้จะให้นางอ่ะกลับเชียงรายไปเลยนะคะเอาไปแต่งให้สาสมแก่ใจเลยนะคะ นี่โซดาป้าให้อันนี้หมดเลยเอาเปล่า อาหลับตา โอ้โหนะคะคิ้วปังนะคะหมื่นแสนล้านนะคะนี่ โซดาสวยมาก โซดา ไม่สวยอย่างนี้ เดี๋ยวไป
เซเว่น
อีผมอะอีผมมันบัง อีผมมันบังนิดนึง อ่ะดู เป็นไงสวยมาก
โอ้ยสโลปิ
อ่ะป้าให้
เจ๊แป้ง
ทำไมก่อน ให้เว้ย
เจ๊แป้งพาไปเซเว่นหน่อย
นะเอาไปแต่งที่เชียงราย
ไปมาแล้วจะไปทำไมอีกไม่
ฮะหนูยังไม่ได้ไปเลย
ก็ไปกับป้าไง
เดี๋ยวไปกับป้าสิ
ก็ไปกับป้าไง
อ๋อ
แล้วไม่ต้องซื้อไอติมแล้วเขาซื้อมาให้แล้ว
หนูอยาก
นี่ทำมาคาร่าอีกไหมทำมาคาร่าสวย
โอเค
เอาป้า อ่ะหลับตา
อ้าววันนี้ป้าตุวันนี้แม่บอกเมื่อกี้
จำมั่ม จำมั่มจัง
วันนี้นะคะ
เขาชมบอกว่าจำมั่งจัง ขอบคุณค่ากันเลย
ถูกไหม
วันนี้
กินดีอยู่ดีค่ะ
ไม่ใช่อยากเพิ่งทาวันนี้ป้าแป้นบอกว่าป้าแป้นจะแต่งงานเป็นไม่ใช่หรอ
เหรอ
คุณอยาก
ใช่
เขาพูดเล่นพูดนี่มะม่วงก็ซื้อมา
อ่ะหลับตา โอ้โหนี่โอ้ยทำไมมันยาวขนาดนี้ Amazing หลานขนตายาวมาก หนูอย่าไปหยิบตาเดี๋ยวมันในนี่เดี๋ยวมันเปื้อน
หนูชอบ
หุยโซดา มันยาวออกมาเลยอะมันยาวออกมาเยอะๆเลยอะ <laughs> สวยเลยใช่ค่ะนะคะอ่ะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งโอ้โห สวยอย่างนี้เนี่ยหลานใครวะเนี่ยโอ้โหทำไมมันสวยงามขนาดนี้เนี่ย โอ้โหเป็นไงเฮ้ยยังกระติกขนตาเลยอะอ่ะหลับตาหลับตาปาหาอันนี้ไม่ตก โอ้โหยังกระติกขนตา โซดามันสวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ตาเป็นสีน้ำตาลด้วย
โอ้โหเอาไหม
เหมือนคนใส่ขนตาไง
เออแม่ดูดินี่แค่ทานะ ก็โอ้โหมันมี
มันยาวออกมา
เขายาวอยู่แล้วไงเขาสวยอยู่แล้วไง
อาชวนคนดูซื้อของ ทีเนี้ยหน้าที่หนูต้องชวนแล้ว
มีคนบอกบทด้วยนะ ฮามาก บ้านนี้ฮามากนะคะมีคนบอกบทด้วยนะคะ
บอกบทหนู
ทำไงคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วสวยไหมคะถาม
ยัง ทาแก้ม
ทาแก้ม
อ๋อยังไม่เจอ
ลืมตายแล้วนะคะทุกคน
แต่งสวยแล้วไปเซเว่น
พลาดได้ไงคะอ่ะหลับตาค่ะ
อายคนละเนี่ย
โอ้โหทำไมสวยอย่างนี้ สวยอย่างนี้ทำไม อ่ะอีกข้างหนึ่ง โอ้ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ยหลานใครวะเนี่ย หลานใครวะเนี่ยแต่อันนี้มันเจ็บเนอะโซดาเนอะแปรงมันเจ็บ
แต่ทนได้นะคะ
เสร็จแล้ว นี่อ่ะ ป้าให้ทำไงกัน โอ้โหได้หลายอย่างมาก
ใส่ถุง
เออใส่ถุงให้ไป เลย
อ๋อเดี๋ยวค่อยเห็น อ้าววันนี้ป้าน้อยจะกลับมาที่
<laughs>
คือแบบถ้าป้าน้อย
อืม
เห็นโคตรสมองหนู <gasps> ตกใจมากเลยเนาะ
<laughs>
วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันพรุ่ง
ติดตามโซดาได้นะคะเดี๋ยวโซดาจะมีอะไรเพจว่าลูกมีเพจไหม
ไม่
เดี๋ยวเราจะมี Facebook อย่างแน่นอนเนอะ เออ
กดตรงนี้เนาะ
ใช่
1 2 3ไป
เอาถุงที่